มันหลุดอะไรวะน่ะ ทั้งหอทั้งรถอะไอ้เหี้ย แต่กูเป็นลูกกระจอกไงประเด็นอะ ไอ้เหี้ยกูเป็นลูกกระจอกอะเดกูแบบ พูดไม่ได้เด ให้กูไปเอาตรงนี้ได้ปะรถมันเก็บไม่ได้ปะรถมันเก็บข้างล่างกูไปเอาได้ปะเพราะว่าผมเก็บอยู่ในเลเบลอะแชทเฮ้ยไม่ได้นี่วะ กูมีรถคันสิบ โอ้ไม่ชนกูไปเลยแหละไอ้สัตว์ กูก็ไม่มีใครใจดีเลยไอ้เหี้ย
ตัวนี้เป็นรถเทคสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
คือผมงงจัดอะตำรวจตามมันทั้งงอทั้งเหี้ยอะไรแม่งเสือกเติมน้ำมัน คุณตำรวจว่าไงวะแก๊งผมแม่งโคตรหลุดเลย
เขาเขาทำดีแล้วครับเขาทำดีแล้วครับเขาทำดีแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งโง่จัดอะอุ้มสองเคสอะเสือกเติมน้ำมันเฉยเลย หน้าคุกเลยครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เลยครับว่า อืม จำได้ด้วยนะไอ้สัตว์ตักแตกกี่ยาง
แป๊บนึงนะ
ครับผม
คุณลุงอ่ะ คุณลุงรีเมคเองเลยก็ได้ครับ
รอรอฮอแบบรอฮอแบบรอฮอแบบ
รีรีให้หน่อยครับผมรีไม่เป็นนะครับ
โอเคครับโอเค เหลือเท่าไหร่นะพ่อหนุ่ม อะไรนะ
ยี่สิบแปดนาทีครับ
ยี่สิบแปด ไอ ดี ไอ ดี
ไอ ดี สองหกศูนย์ครับสองร้อยหกสิบ
ของพี่เออประมาณยี่ห้า
พี่ดุมพี่ดุม
สี่ทุ่มยี่ห้า
พี่ดุมพี่มาโคเคนได้ปะ
อยู่หกตุน
พี่มาช่วยผม
ไปเลยห่างยี่ห้าใช่ไหมคอนเนอร์
ไกลเลยดินาย
เอ้ยพอผม
พี่โหน่งพี่โหน่ง
คนแรก
พี่โหน่งห่อพร้อมพวกน้องๆปะ
ใช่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  ลาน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 เอาลานเอา ใช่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 ทะเลทราย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กำลังพาครับกำลังพา
ลุงเติมน้ำมันยังอ่ะ
อะไรนะ
ถามลุงนะว่าเติมน้ำมันยังอ่ะ
เติมแล้วเติมแล้ว
เติมแล้วมั้งเติมแล้วเอามาแล้วเนี่ย
เชี่ย ออกว่า
ถ้าเราเป็นเทคสองไม่ต้องมีฮอลดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา
นะครับ หลุดร้อยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาไล่ไม่ต้องฮอลแล้วเดี๋ยวยิงได้ไม่ได้อยู่
เออดูถูกไปดูถูกไปดูถูกไป ดูถูกไป
ฮอมันก็ขึ้นไม่ทันอยู่แล้วเมื่อกี้ฮอมาจับเคสอยู่ไงถ้าเป็นกล่องจะจบ
ถูกต้องครับต้องผมไปเลยเมื่อกี้นี้
ถ้ากด enter ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไม่เอาจริงๆตำรวจไม่ได้เตรียมตัวแบบนี้นะตอนผมออกไปอ่ะตำรวจหายหมดแล้วนะ
พูดมาเลยครับพูดมาเลย ขึ้นรถได้เสร็จก่อนครับขึ้นรถได้เสร็จก่อนนะ เริ่มเลยครับเริ่มเลย
เฮ้ยเชี่ย โอ้พ่อมึงอะใครวะเนี่ยเลือนจัดไอสัตว์
เราเทอยู่เราเทอยู่
เฮ้ยช่วยกูด้วยหน้าคุกช่วยกูด้วย
โอ้โหนี่ไงมา
ช่วยกูด้วยหน้าคุก
หน้าคุกไหนครับลุงไหนเคสลุงเคสไหนนี่หาไม่เจอ
ไป
มีใครอยู่หน้าคุกเปล่า
มีมีมี
ช่วยกูด้วยหน้าคุก
ตำรวจหลังคุกเยอะเยอะมาก
เยอะมากครับลุงแม็ก
หน้าคุกเพียบเลย
หน้าคุกไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ได้หรอ
เขากังหัน
คนเทพ อยากได้
รถควันขึ้นแล้ว
ตำรวจเยอะหลายครับลุง โอ้ลุงกูโดนหอแท็กโอ้โห
มึงมีรถเทรดไหมตามมาด้วยดิ
โอ้ได้ครับลุง
ขอแค่ยางครบอ่ะมันจับกูไม่ได้แน่นอน ไอ้เคี้ยตะกี้ timing เคี้ยเกินคนแม่งมาชนกูไอ้สัตว์คันสีดำอ่ะ
กังหันอ่ะ
พังเลยเฮีย
ป่าลุง
มาได้บ้าของอาหารน่ะ
กำลังตามหลังอยู่
ใครว่าง
มีใครเล่นตรงนี้มันมี
เดี๋ยวกลับนี่ป่ะนี่ป่ะ
พี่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 ไอไอไอไฮเปอร์พี่ใช่ไม่ใช่ลุง
มีตลอดไล่พี่คันหนึ่งด้วยนะ
กี่โมง
เรียบร้อย
ประมาณยี่ห้ายี่หก
เกมละ แม่งเยอะจัดสัตว์
ไอ้ไม่มีคนแหกคุกว่ะ
แอตตันแอตตันคันนี้แอตตันคันนี้ลุงแอตตันคันนี้ลุง
รถที่อยู่ในคุกรถอะไรเป็น
ไม่มีไม่มีเลย
รถใหม่อยู่เอาไปเอารถใหม่อยู่เนี่ย
โอเค มาดิมาดิ
ยิงตำรวจหน่อยยิงตำรวจหน่อย
รถไม่มีปืนไม่มีปืนลุง
เยี่ยม
คนมีปืนไม่อยู่
สองนาทีออกคุกแล้วต้องต้องยังต้องแหกอยู่
โอ้อีสาม
ไอ้เหี้ยหน้าคุกโดน
ไล่ แอตไล่นะคุก
ตัวนะคะเจ้าหน้าที่กนก
ข่วย เหี้ยกูกำลังหนีได้เลยแม่งถอยหลังมาชนกูพ่อมึงตายสัตว์เมื่อกี้เนี่ย ว่าเพื่อนด้วยไอ้เหี้ย เซ็งเลย
โดนอยู่แหละไอ้แหละไอ้กระดาษแดงยางนึง
อ่ะไออาร์มสามเทาหน้าคุกฝั่งมันนะ
ไปทางไหน
เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์
โอ้ยไกลจัดในเมืองมีใครอยู่บ้าง
โอ้ยเหินโอเวอร์ไม่อยู่ใกล้ผมดิผมหนีก่อน
อยู่หน้าคุก
หนีเลยหนีเลย
เก็บเหล็กล่าง
คุกใหญ่เราอยู่หน้าคุกทั้งนั้นเลย
หน้าคุก
คุกใหญ่มันด้วย
หน้าคุกมันมาพี่พี่หน้าหน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
หน้าคุกเรามาหรือมันนะ
มัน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 สามพันเลยสามพันเลยสามพันเลย
เล่นเพิ่มมาเลยมึงเล่นเพิ่มมาเลย
เวดีเอาตัวหลุดดิเอาตัวหลุดเพิ่มดิ
มาหน้าคุกมาหน้าคุกดิประมาณห้าหกคนนะพี่ห้าหกคนห้าหกคน
ไหวไหวปืนปืนเราเยอะกว่ามัน
กำลังไปกำลังไป
หน้าคุกหน้าคุกพี่วนอยู่วนอยู่วนอยู่
คุกเนี่ย
เขาวิ่งอ่ะ
หน้าคุกขอรถคันนึงได้ปะรถกูจะพังกันนะแดงกันแล้วตอนนั้นเนี่ย
คือหน้าคุกอ่ะ พร้อมอยู่
พี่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 หลังหลังคุกหลังคุกหลังคุก
ฮอแถวอันนี้นะคาสิโนนะฮอแถวคาสิโน
หน้าคุกเต็มเลยหน้าคุกเต็มเลย
พี่หลัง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 คุกหลังคุกหลังคุก
คุกเยอะหน้าคุกเยอะหน้าคุกเยอะ
ขับมาหน้าคุกหลังคุกอ่ะขับมาหน้าคุก
ไอ้เหี้ยเซซีเป็นตำรวจ
เราไม่มีปืนเลยเหรอหน้าคุกอ่ะ
โดนยิงกูโดนยิง ยิงโดนยิงเรื่อยๆเลย
ปวดให้แล้ว
อาจจะวิตายนะอาจจะขิดนะนี่
หน้าคุกโดนเล่นไอ้เหี้ย
นี่มีไม่มีคนมีปืนหรอหน้าคุกเนี่ยโดนซ้ำอยู่นี่
คุกโดน
มามาแล้วมาแล้ว
มาด่วนเลย
อยู่ไหนบ้าง
มาด่วนเลยหน้าคุก
มีใครเจอตำรวจบ้าง
อย่าอย่าอย่าบัมตำรวจอีกนะเราโดนเราโดน
หน้าคุกเยอะนะ
แบบนี้ไปขั้นสองนะ
เยอะนะหน้าคุกเยอะนะ
เนี่ย
ไล่บัมปืนให้อยู่เนี่ย
ตำรวจนะอย่าบัมตำรวจนะเราโดนแบล็คลิสต์ไปสองขั้นแล้วนะอีกขั้นหนึ่งมันไม่ไล่เคสเราเราซวยนะกูบอกก่อนนะ
หน้าคุกโดนเล่น
ย้ำจัดเลยโดนยิงย้ำจัดเลยมาช่วยหน่อยดิ
โดนยำน้ำโดนยำหน้าคุกนะโดนยำ
เกียร์ในเมืองเป็นไงบ้างเกียร์
กูอยู่ใต้สามล้านนะโล่งจัดเลยไม่เจอตำรวจแต่เจอล่าสุดเจอติ๊กต็อกคันเดียว
มันมีคันเดียวที่ไรในเมือง
กูโดนเหินโอเวอร์นะเมื่อกี้ตำรวจเยอะอยู่นะแต่กูหลุดมาดีจีแล้ว
หน้าคุกโดนยำ
วนวนดึงให้อยู่นะ
ว่าคุกเยอะนะคุกเยอะนะคุกเยอะ
ได้ได้เดี๋ยววนไปนอกเมืองให้
ในเมืองอ่ะกูวนอยู่กูเดี๋ยวกูออกเส้นกล้วยนะถ้างั้นอ่ะ
หน้าคุกเยอะหน้าคุกเยอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนอุ้มหน่อยเอ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เล่นหาเคสเลยเล่นหาเคสเลยตอนนี้
หน้าคุกเต็มเลยหน้าคุกเต็มเลยตอนนี้หน้าคุกเต็มเลย
เอาอุ้มก็เยอะมึงต้องมึงต้องไหวเว้ยมึงต้องไหวเว้ย
พี่ผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิงหน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
หน้าคุกโดนหน้าคุกโดนนะมาช่วย
หน้าคุกโดนขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ไอ้เคสเคสเคสไอ้เคสโรงงานน้ำมันเหลือสิบนาทีนะเออสิบสองนาทีสิบสามนาทีนะ
เต็มเลยหน้าคุกเต็มเลย
คุกเต็มเลยตอนเนี้ย
ภัยวิบัติจริงเออสำหรับกูอ่ะวิบัติจริงไอ้เหี้ย
เลยเนี่ยพี่เต็มเลยหน้าคุกเต็มเลย
ไหวไหวไหว
ไปดิ
จะหมดแล้วหน้าคุกยังหมดแล้วหน้าคุกยังหมดแล้วเติมหน่อย
เออมึงไหวมึงวอวอมึงไม่ลดเลยเนี่ยมึงไหวนะเนี่ย
มาดิมาดิมาดิ
ขี้ล่อเลเบลดิพี่
มีใครอยู่โคเคน
ยิงเป็ดยิงพี่หน่อยเป็ดเดี๋ยวพี่เล่นให้
แล้วพี่หน้าคุกจะหมดแล้วหน้าคุกจะหมดแล้ว
เราเหลือเคสน้อยนะแนะนำให้กลุ่มใหญ่ไปรวมเลเบลนะ
เออล่อเลเวลไหมพี่มันถ่วงเหมือนดีจีอะพี่
เออได้
ยิงให้พี่หน่อยเป็ดข้างหน้ายิงให้พี่หน่อย
คนนึงคนนึง
แต่มันต้องทำตอนไอ้นี่นะเคสน้อยกว่านี้อะพี่ตอนนี้เคสเราเยอะป่ะใครใครอุ้มอยู่กดวอลค้างให้หน่อยดิ
โอ้เยอะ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 
ตาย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 
ตัวตัวตัว
นึงมาซ้ำคนนึง
เอาศพบอกหน่อยศพบอกหน่อยศพบอกหน่อยตรงนี้เอาศพบอกหน่อย
ตลอดเมืองบนคันหนึ่งอะ
โดนแบ็ค
เซนเกมที่ไหนเซนเกมที่ไหน
หน้าคุก
โอเคโอเค
ไม่เป็นไร
ผมขับรถเกียร์สองสามรอบแล้วไม่มีใครเท
อาร์มสามมีปืนนะอาร์มสามมีปืนนะสีดำอ่ะ
มันเล่นกันอยู่หน้าคุกน่ะ
มันอุ้มกันเยอะพี่
สามดำก็มีปืนนะ
แต่วะ
เมื่อตื่นเต้นทำไมวะคนในวอลมึงยังไม่ยุบเลย
ขนาดขนาด
ไอ้ตกใจ
เล่นไปดิ
โดนโดนเอาตู้
ตลอมาเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ดุมไอ้ดุมกูเล่นอยู่ในในท่อนะ
อุ้มอยู่ปะ
อุ้มอยู่พี่เหลือน้อยแล้ว
ไหนพี่อยู่ตัวไหน
พี่ปล่อยเลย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 ปล่อยเลย
เม็ดนึงผู้หญิงสามอยู่
ไอเวไหนวะเนี่ย
ไอ้หน้าตึกปูนอ่ะ
เฮ้ยเล่นหน่อยดิให้บนรถอ่ะ
ของผมมาเวลาเหลือน้อยสุด
แต่มามึงก็อีกประมาณสิบเอ็ดนาทีเออว่ากูสิบสองวันนี้แหละประมาณนาทีนึงแหละ
เป็ดยิงให้พี่หน่อยเป็ดยิงให้พี่หน่อยเฮ้ยศพมาศพมาศพมา
ไหว
ศพมาศพมา
คอมเมนต์นึงพี่เนี่ย
ตัวหายไปไหนอะ
ตายตายได้ศพหนึ่งไป
มามามา
กูดึงกูดึงฮอให้มึงแล้วนะลำหนึ่งอ่ะ
อออแท็กผมอยู่พี่
ห่อไปเลยใครได้ศพห่อไปเลย
ตายหมดตายหมดตายหมดตรงนี้ตายหมดตรงนี้ตายหมด
ตึกแดง
ป้อมยามป้อมยามมาป้อมยามหน่อยมาซ้ำป้อมยามหน่อย
พยายามห่อแล้วรอรอรอเคสตำรวจ
เล่นมีดเป็นบ้างก็ได้นะเว้ย
พี่พี่ตรงนี้ตายเยอะตรงนี้ตายเยอะตรงนี้ตายเยอะ
เอาศพมาลงดิเอาศพมาลงดิเอาศพมาลงดิ
เคสใหม่เคสใหม่รอตำรวจหน่อยนะ
เอาศพมาลงเอาศพมาลง
ไปอุ้มใหม่
บ้านผมนะแถวตกกุ้งนะ
เคสใหม่เล่นไหนวะในเมืองเอ้ยนอกเมืองในเมืองไปเลย
คอมเมนต์นึงคอมเมนต์นึงก็ได้นะไอ้ศพที่ตายอ่ะ
มันจะหมดว่ะ
มันจะสร้างรั้วมาทำควยไม่รู้ก็รั้วกระจกไหนไอ้เหี้ย
ไอ้อะหน้าคุก
มาแถว
กูเจอตลอดในท่อเลยไอ้ดุม
อุ้มอยู่เนี่ย
เออมึงมึงยื้อไว้มึงยื้อไว้
กบใหญ่อยู่ไหนกบใหญ่อยู่ไหน
ใหญ่ไฟอยู่
เอ้ไฟเสร็จแล้วตายตายหลาย
หน้าคุกศพเต็มเลยพี่หน้าคุกอ่ะ
ต้องมาโฟต้องมาโฟก่อน
ต่ออุ้มต่อ
เคสพี่
อุ้มต่อเลยอุ้มต่อเลย อุ้มดึงเคสต่อใครจะเกมมึงก็ดึงเคสให้เพื่อนสิ ฝึกให้เก่งไปเลย
ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปให้หมด มันอยู่อ่ะไปห่อดินั่นน่ะนอน
มึงห่อออกไปเลย
อะไรอ่ะห่อไปเลย
โอ้ตลอดตีห้าคันเลยว่ะ
อะแฮะอะแฮะอะแฮะโอ้มา
ตำรวจตรงไหน
หน้าไอ้ตะปูนตะปูนในเมืองนะเดี๋ยวแลนด์มาร์คเนี่ยเคสเคส
เราเยอะไหมเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
ผมอยู่ในเบลบนอ่ะแถวทางไปเบลบนอ่ะผมโดนชนอยู่
โดนอะไรครับโดนตลอดโดนญาติ
ศพศพว่างสามศพว่างสาม
ยิงแล้วเด้อก่อน
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยไอ้ห่อใหม่มามาแล้วเข้ามาเล่นในมือดิมาช่วยคอนล่อไอ้คอนหน่อย
ตำรวจผมขี่วนอยู่ในเมืองนี่
ตลอเยอะนะในเมืองอ่ะเจอเจอเยอะจัดเลย
ไปพี่
ผมอยู่ผมอยู่ในท่อดิพี่ติ๊ด
ตึกหลังเลยหลังหลังร้องเลยนะ
เออเดี๋ยวกูจะเอาน้อง
โคเคนชิวป่ะ
เฮ้ยเหลือเหลือสี่นาทีเนี่ย
ว่างสี่หน่อยว่างสี่เร็วๆเฮ้ยทำอะไรเร็ว
โฟกัสเคสเตอร์ก่อนได้ไหมทางมึงก็ห่อไว้คอนมึงต้องยื้ออ่ะคอนยื้อไปเลย
ใครแนะนำไปยิบดิ้นตั้งไหนถ้ามันมีห่อมันก็แนะนำอย่างเดียวนั่นน่ะคือมาช่วยคอนเว้ย
ไอ้นอกเมือง
มาล่อให้ช่วยคอนหน่อย
มะม่วงตรงให้คอนตั้งเคสใหม่มะม่วง
มาเลยนะเล่นมา
เป็นมา
เฮ้ยเพลงไอจีนเพลงนั้นมันชื่อว่าอะไรวะท่าเนี่ยท่าเนี่ยเพลงเนี่ยมันชื่อว่าอะไรวะ
เพื่อนมาจากหน้าคุกเอาเคสใหม่มะม่วงไอ้คอนหน่อย
มันชื่อเพลงว่าอะไรวะ
น่าจะเกมอ่ะ
ก็ยื้อยื้อให้นานที่สุดคอน
คอนไปทางแลนฟ้าใช่ป่ะมึงอ่ะ
ประมาณสี่ห้า
ไม่ผมอยู่หน้าแลนด์มาร์กเลยวนอยู่แลนด์มาร์กเนี่ย
มึงเกมของเพื่อนคนอื่นก็จะเออเหมือนกันคอนเวลาเท่ากัน ดึงเลยดึงเลย
เอ็มสามทำไมมันชอบออกประตูขวาวะพี่
โอ้เสียดายว่ะเหลือประมาณไม่ถึงห้านาที
ไปก็ได้ไปเลยไป
เ
เกมไหนเกมไหนเกมไหน
ไปดิแถวคุกตรงสะพานอ่ะ
โอเคครับโอเค
แล้วเขาวิ่งวะ
ขึ้นมา
พี่คอนเกมไหน
ไม่ขึ้นรถไปแล้ว
ตึกปูนเนี่ย
กูโดนยิงว่ะเฮียปั๊มบน
ปั๊มไหนปั๊มไอ้ปั๊มเอลเคเหรอพี่
ของโคเคนอ่ะ
พี่พี่พี่
ไปเลย
เฮ้ยดุมเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับเลย
ปั๊มบนในแซปอ่ะยิงหน่อย
อุ้มศพได้ปะโอ้ส่งไปหน่อยส่งไปหน่อย
ปั๊มบนอ่ะปั๊มบนไว้แซป
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยกูยิงชื่อพี่ติ๊ดอยู่
เอาเร็วไปเร็วไปเร็ว
ยิงยิงยิงรถดิยิงรถดิสวยสวย
อยู่หน้าคุกเยอะนะ
ลมคู่ลมคู่พี่ติ๊ดเอ้ยมีใครมาปั๊มเอลเคได้บ้าง
ไปได้อะน่าจะเคสเต็มมือกันหมดอะกูว่า
เหลือเกียรติครับนี่
เคสลงน้ำมันเฮ้ยกด
เฮ้ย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 อะไรอ่ะคุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป เกินไปแล้วเฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่เป็นคนคุกเว้ยคุณตำรวจ เกินไปเนี่ยเกินไปปะเนี่ยเอาขับฮอมากระทืบผมเลยเหรอโอ้เกินไปผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ โอ้ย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 ตายแล้วเอ้ยอย่าอย่าอย่าเจ็บเออเออโอ้ยตำรวจใจเย็นโอ้ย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 เจ็บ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 โอ้ยจะตายจะตายตายตายแล้วนะคุณตำรวจโอ้พ่อมึงอ่ะเชี่ยมันเข้ามายิงกูเลยไอ้สัสเหลือจัดไอ้เหี้ยตำรวจแม่งเหลือนจริงเว้ย